สวัสดีครับ สวัสดี FC สวัสดีนะพี่ๆทุกท่านนะครับผม วันนี้มาพูดคุยนะครับเรื่อง อาวุธปืนนะครับที่เราจะซื้อมาเพื่อป้องกันตัวหรือทรัพย์สินนะครับ สมมุติว่า พี่ๆมีโอกาสที่จะหรือมีกำลังทรัพย์นะครับที่จะซื้อ เพื่อที่จะมาครอบครองมันเนี่ย พี่จะเลือก ปืนชนิดไหนนะครับ มาครอบครองไว้ในบ้านของเราเองนะครับ โอเคนะครับก่อนอื่นเลย ก็ ปืน2กระบอกนี่คือเคลียร์นะครับไม่ได้เกิดอันตรายนะครับผมแล้วก็ที่สำคัญเลยคือ เป็นปืนที่ถูกต้องตามกฎหมายนะครับ มีใบครอบครอง ตามกฎหมายนะครับ โอเคนะครับ ก็ มีเพื่อนๆนะครับถามมาเยอะอยู่นะครับว่าเฮ้ย ราคาปืน หรือว่าเลือกตัวนี้ดีกว่าไหมหรือว่าตัวนั้นดีกว่าไหมอะไรราคานี้อะไรได้ตั้งกระบอก2กระบอก3กระบอกอะไรก็ว่าไปนะครับตัวนี้ก็คือมันก็แล้วแต่นะครับแล้วแต่ความชอบส่วนบุคคลเลยนะครับ เพราะว่า มันก็ต้องชอบจริงๆนะครับคนเราถ้ามันชอบ อะไรเนี่ยต่อให้มันราคาสูงแค่ไหนผมเชื่อว่าผู้ชาย มันก็ มันหาซื้อจนได้แหละครับ สุดท้ายแล้วก็มันก็ไม่จบหรอกเราอยากได้แล้ว เรายังไม่ได้มาครอบครองอะไรประมาณนี้นะครับ โอเคนะครับทำไมผมก็ไม่แปลกหรอกครับที่ว่าเฮ้ย ทำไม ถึงมีคนถามว่าเฮ้ย ทำไมถึงไม่เลือกตัวนี้ไม่เลือกตัวนั้นพอดีกว่าก็มาดูนะครับ โอเคก่อนอื่นเลยทำไมผมถึงเลือกปืนยาวนะครับ ไว้ ป้องกันตัวนะครับแล้วก็ทรัพย์สิน โดยส่วนตัวเลยผมบอกตรงๆเลยผมเป็นคนที่แบบไม่ชอบปืนสั้นเลยนะครับ ต่อให้ผมมี เงินสมมติผมมีทรัพย์สินนะครับ ที่สามารถซื้อได้ สัก 3-4 กระบอกอะไรเงี้ยผมก็ อาจจะ ก็อาจจะไม่ได้ซื้อครับเพราะว่าเราไม่ได้ชอบอะครับ ผมเป็นคนที่ชอบปืนยาว ต่อให้ ถ้ามีเงินมีโอกาสผมก็จะซื้อแต่ปืนยาวนี่นะครับ ถามว่าปืนยาวมัน ป้องกัน ทรัพย์สินได้เหรอมันจะสู้โจรได้เหรออะไรประมาณเนี้ยเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะ เทอะทะครับผมมันยาวโอเคมันก็ใช่อยู่ครับแต่ว่า แม้เราซื้อเนี่ยเราซื้อปืนมาเนี่ยใช่ว่าเราจะไว้ป้องกันโจรอย่างเดียวนะ เอาจริงๆอ่ะ เราก็อยากมีแบบนันทนาการบ้างอะไรประมาณนี้ก็ไปสนามยิงปืนบ้างยิง ก็รีแลกซ์อะครับคงจะปืนสั้นนี่ก็ ทำไมผม ถึงไม่เลือกปืนสั้นนะครับเอาจริงๆนะเพราะว่า หนึ่งเลยคือผมเคยยิง คือเรายิงแล้วแหละไม่ใช่ว่าเราผมก็เคย คือเคยได้ลองเคยสัมผัสอะฮะจริงๆอะ แต่ว่า พอสัมผัสแล้วเนี่ยคือแบบเหมือน คือมันยิงประมาณสัก15 เมตร20 เมตรอะไรประมาณเนี้ยก็ ปัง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 อะไรเงี้ยก็50 นัดก็ คิดว่าน่าจะ กล่องละ700-800เนี่ยนะครับถ้าผมจำไม่ผิดนะลูกซ้อมที่ผมยิงอ่ะ ก็ปังปังปังยิงแค่นี้ก็700-800แล้วครับ <laughs> ยังไม่ได้ มัน อารมณ์แบบมันเหมือนไม่ใช่อ่ะสำหรับเราครับ แต่พอปืนยาวอ่ะ ปืนยาวโอ้ด้วยโอเคกลับไปปืนสั้นเนี่ยด้วยความของมัน ลูกกระสุนมันแพงด้วยแหละแล้วยิ่งแต่เราดันไม่ค่อยชอบด้วย ยิงไปแบบมันเหมือนแบบเรายังไม่ทันได้คิดเลยเรามันว่าผมก็เลยมองว่ามันค่อนข้างที่จะเปลืองไปหน่อย แล้วมันอันตรายนะปืนสั้นอ่ะอยู่ในบ้านอะไรเงี้ยก็เคยมีข่าวเยอะแยะเป็นถมไปลูกเอามาเล่นอะไรเงี้ย เพราะว่ามันจับง่ายครับมันจับง่ายแล้วปืนยาวนี่ นานๆจะมีข่าวทีเลือแทบจะไม่มีด้วยซ้ำไป เพราะมันต้องแบบหลายอย่างครับกว่าจะได้ยิง <coughs> ด้วยหนึ่งกระสุนแพง สองคือแบบ ยิงแบบ มันไม่ได้ฝึกสมาธิอะไรเลยผมคิดว่ามันอย่างน้อยปืนยาวเนี่ยมันมีกล้องมีสโคปอะไรเงี้ย เราแบบเล็งเงี้ยเรา ค่อยๆเล็ง ดูจุด ตกของกระสุนอะไรเงี้ยคือมันมีอะไรให้ศึกษาเยอะไงครับแล้วลูกกระสุนก็ มันไม่ได้แพงขนาดนั้นครับ อย่าง ลูกกดเนาะ CZ เนี่ยก็350ตกลูกละ7 บาท ก็ยังโอเคครับ ก็ถ้าปืนสั้นก็เท่าไหร่อ่ะ ลูกละ ก็มัน50ลูกอ่ะมัน700-800อ่ะ ถ้าลูกเก้านะครับ มันก็ค่อนข้างแพงนะ ยิ่งปืนอัดลมมาปืนอัดลม ปืนอัดลมก็ ตลับละ600ครับ500ลูกอย่างเงี้ยก็เฉลี่ยลูกละบาท อย่างเงี้ยครับผมก็เลยเฮ้ย อย่างน้อยมันก็ทำให้เรารีแลกซ์อะไรเงี้ยมัน ฝึกสมาธิภายในตัวด้วยแล้วก็มันก็ไม่ได้ เปลืองขนาดนั้นนะครับโอเคนะครับ มาพูดถึง ถ้า เหมือนที่ถามว่าเอาราคาปืน สมมุติว่าทำไม ราคา สมมติว่าปืนอัดลมเนี่ยไม่ได้สมมุติอะปืนอัดลมตัวนี้มัน 85,000 เนาะทำไมเราไม่เอา CZ เลยอะไรเงี้ยสัก 2-3 กระบอก ผมก็คิดนะว่าผมจะเอา CZ มาทำอะไร 2-3 กระบอกใช่ไหมล่ะ <laughs> หรือเขาแค่ถามเล่นๆหรือเปล่า ผมก็โอเคมันก็ผมก็ตัดสินใจไม่ได้นะเอาจริงๆอ่ะก็ หนึ่งก็ใจก็ชอบนะครับ CZ ก็คือมันเป็น ขวัญใจอ่ะของคนไทยอ่ะผมก็เลย ซื้อ CZ เลย อีกใจหนึ่งก็ชอบปืนอัดลม มันก็เลยแบบที่เห็นนะครับมันก็เลยได้ทั้งคู่เงี้ย โอเค แล้วก็ถามว่า เอา 80,000 อะสมมุติว่า ซื้อปืนสั้นนะปืน9 มมเนี่ย 80,000 พวกก๊อกพวกอะไรเงี้ยอย่างเราประชาชนทั่วไปมันก็ประมาณนั้นละ 7-8 หมื่น เป็นแสนด้วยซ้ำไปนะถ้ามีแบบ something อะอะไรประมาณนั้น ก็มันจะสู้โจรได้ไหม ปืนอัดลมอะ มันก็ขนาด.22เหมือนกันครับมันก็ทำให้มันกลัวได้แล้วก็ดำเนินคดีไปเรามีบ้านเรามีกล้องวงจรปิดมีอะไรมันก็ รู้อยู่แล้วครับมันตามตัวไม่ยากหรอกครับ โอเคอย่างน้อยเรา อีกอย่างคือเราก็ไม่ได้ติดคุกติดตารางด้วย แล้วที่ผมชอบก็คือ เหมือนที่บอกแหละครับก็คือมันได้ไปฝึกสมาธิลูกไม่แพง ปืนยาวลูกไม่แพงนะครับปืนยาวสำหรับ2กระบอกเนี่ยนะอย่างอื่นยี่ห้ออื่นผมไม่รู้ ก็ ที่ผมเลือกก็คือ ความสวยงามมันมีอะไรให้เล่นเยอะ <coughs> แล้วก็ลูกไม่แพง แล้วอะไรอะความชอบส่วนตัวของเรานะครับ โอเคนะครับก็ คลิปนี้น่าจะมีอยู่ประมาณนี้แหละครับแล้วพี่ๆนาๆชอบ ปืนประเภทไหนนะครับไว้ป้องกันตัวนะครับถ้าจะเลือกถ้าสมมติว่ามีงบเท่ากันเนี่ยพี่จะเลือกปืนไหนไว้ป้องกันตัวเองนะครับแล้วก็ทรัพย์สิน ที่บ้านนะครับโอเคนะครับชอบหรือว่า <laughs> ไม่ถูกใจถึงไหนก็เม้นได้นะครับโอเคนะครับคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ครับเดี๋ยวค่อยเจอกันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะครับขอบคุณมากนะครับสำหรับผู้ติดตามนะครับก็ มี คนติดตาม เยอะขึ้นนะครับก็มีคนดูบ้างไม่รู้บ้างผมก็ทำไว้สำหรับคนที่ชอบความบันเทิงหรือว่ารีแลกซ์นะครับ โอเคครับยังไงก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ